คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผิดถูกต้องขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดปรีชานะครับแอดปรีชานะครับงวดนี้ให้มานะครับวิ่งลูดนะครับให้หลักเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับสามตัวให้มานะครับหนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สอง ห้า สี่ สอง ห้า แปด สาม เก้า ห้า หกนะครับ สองตัวนะครับเก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้า หก สอง ห้า สอง ห้า หก แปด สาม สี่ สอง ห้า แปดนะครับแอดปรีชานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับคำนวณสูตรใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้าอีกรอบนะครับห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่คำนวณสูตรใหม่นะครับขอให้โชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ นกตาทิพย์นะครับข้อมูลบนนะครับนกตาทิพย์นะครับข้อมูลบนนะครับให้หลักสามนะครับชอบสามงวดนี้จัดเลยนะครับสามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามเจ็ด สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับข้อมูลบนนกตาทิพย์ทีเด็ดกำลังมาแรงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ แนวทางนะครับแนวทางจากแม่ กายนะครับ แม่กายนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม หม้อเงินล้านนะครับแม่กายนะครับสอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางแม่กายนะครับหม้อเงินล้านนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเซียนบอระบือนะครับเซียนบอระบือนะครับวิ่งบนล่างนะครับให้หลักเก้าหลักศูนย์นะครับวิ่งบนล่างให้หลักเก้าหลักศูนย์นะครับ จับคู่บนล่างนะครับท่านผู้ชมจับคู่บนล่างนะครับ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เน้นนะครับเน้นเก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมแปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงบอกระเบิดนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยออกวันอังคารนะครับขอให้โชคดีนะครับให้มานะครับให้หลักห้าหลักเก้าหลักสามหลักสี่หลักเจ็ดหลักสองหลักหกหลักศูนย์นะครับเน้นหลักสามนะครับชอบสามวันนี้จัดเลยนะครับเด่นสามวิ่งสามชอบสามจัดนะครับ จับคู่นะครับสามหก สามเจ็ด หกเจ็ด สามแปด เก้าเจ็ด สามตัวนะครับท่านผู้ชมสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยออกวันอังคารนะครับขอให้โชคดีทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับกราบสวัสดีครับ